วันนี้ก็จะขอมานำเสนอนะคะ ก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะคะยังไงก็พี่ๆก็อย่าแซวนะคะ
เดี๋ยวแซวตอนนี้แหละ
ค่ะ บริษัท LTR ทำอะไรบ้างนะคะ ก็คือเป็น consult นะคะ แล้วก็ดีไซน์ แล้วก็ จำหน่ายแผ่น แล้วก็มีงานติดตั้งด้วยค่ะ ในส่วนของงาน service ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับเวลาตู้แช่มีปัญหาหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะมีทีมงาน เข้าไป survey แล้วก็ช่วยแก้ไขหน้างานให้กับลูกค้านะคะ ภายใน 24-48 ชั่วโมงนะคะ
ก็ลง อ่า
ค่ะ แผ่นฉนวนสำเร็จรูปนะคะ ในส่วนของ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆก็จะรู้จัก ส่วนมากก็คือเป็น ISO wall จริงๆ ISO wall นี่คือเป็นชื่อแบรนด์นะคะ แต่ว่าสำหรับแบรนด์ของเราก็จะเป็นPanel Tech นะคะ วัสดุจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือข้างในนะคะก็ ไส้กลางเนี่ยค่ะก็จะเป็นฉนวนนะคะ แล้วก็ประกบด้วยเหล็กก็จะเป็นเหล็กเคลือบสี Colorbond หรือว่าจะเป็นไฟเบอร์กลาสหรือจะเป็นสแตนเลสแล้วก็ไส้ในก็จะมีเป็นสเปค PS PU PIR แล้วก็ rockwool นะคะ product ของ LTR นะคะก็จะมีแยกออกมานะคะเป็นอยู่ห้าแบบนะคะ ก็จะเป็น showcase นี่คือก็จะอยู่ในตามห้างฟู้ดแลนด์บิ๊กซีหรือว่าเซเว่นนะคะ แล้วก็เป็น mini cold room นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตู้ห้องเย็นขนาดเล็กนะคะ อันนี้ก็คือสามารถที่จะสั่งได้ตามแบบของลูกค้าเลยค่ะ แล้วก็จะเป็น ห้องขนาดใหญ่ห้องเย็นไซส์ก็ขึ้นอยู่กับตามที่ลูกค้าอยากได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของรถห้องเย็น แล้วก็เป็น มีเป็นรถห้องเย็นนะคะ แบรนด์ของเราก็จะเป็นแบรนด์ Cubic Pro นะคะ อะไรที่แตกต่างจากคู่แข่งนะคะ ก็คือทางบริษัทเราก็จะมีรับปรึกษาโดยทีมวิศวกร ออกแบบให้กับทางลูกค้า แล้วก็ออกแบบตามงบประมาณ คำถามที่เราจะถามลูกค้าเลยว่า มี budget เท่าไหร่คะ เดี๋ยวทางเรายินดีที่จะออกแบบแล้วก็ดีไซน์ให้ค่ะ แล้วก็ของเราก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้มาเกือบ 20 ปีแล้วนะคะ กลุ่มลูกค้าปัจจุบันนะคะก็ ของดาวก็ส่วนมากก็จะเข้าในกลุ่มอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ตามงานนี้นะคะก็จะเป็น KFC ก็มีใช้นะคะ นี่ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าแล้วก็ถ้าเพื่อนๆรู้จักหรือว่าอะไรเงี้ยก็แนะนำดาวได้เลยนะคะกลุ่มลูกค้า จะมี สำหรับ แอลทีอาร์ นะคะก็คือเราจะ looking for 1 โรงงานผลิตอาหารเครื่องดื่มโรงงานแปรรูปโรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์คลินิกโรงพยาบาล โรงงานแพคเกจจิ้ง แล้วก็กลุ่มคลังสินค้าบ้านน็อกดาวน์ห้องคลีนรูมตลาดสด ร้านอาหารหมูกระทะโชว์รูมแล้วก็พวกฟาร์มเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่โรงเพาะเห็ดค่ะ คำพูดเปิดสนทนานะคะ มีใช้มีขอรับรองมาตรฐานไหม มีการก่อสร้างไหมหรือมีการปรับปรุงบ้างหรือเปล่าคะก็คือเราก็จะมีประหยัดพลังงานโครงการใหม่แก้ไขปรับปรุง ลูกค้าต้องการ GMP หรือไม่ หรือว่าอยากจะ มีเพื่อนอยากจะทำธุรกิจโกดังให้เช่า ห้องเย็นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคำพูดที่สอบถามลูกค้าได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ